สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ วันนี้เป็นคลิปของ เอ่อไดปั่นไฟ ไดปั่นไฟที่ติดกับเครื่องยนต์ หกจุดห้า แรงม้านะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน คลิปเป็นไดปั่นไฟขนาด สองกิโลครึ่ง ตัวไดขนาด สองกิโลครึ่ง ติดกับเครื่องยนต์ หกจุดห้า แรงม้า ซึ่งไดตัวนี้มีเจ้าของแล้วแหละ มีเจ้าของแล้วนะครับ เรากำลังจะเตรียมส่งเช็คให้เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่จะมาพูดวันนี้เรื่องของโครงกันกระแทก นี่ โครงกันกระแทกสำคัญชะไหน และมีข้อดียังไงนะครับ โครงกันกระแทกผมว่ามันเหมาะมากที่พี่จะสวมใส่แบบเนี้ย เนี่ย เวลาเรายกเราย้ายเราเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยมันง่าย ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ นี่โครงกระเป๋าเป็นอย่างนี้ เรามีเราอันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแต่เรามีตัวสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่าเห็นพี่ๆหลายคนสั่งซื้อไปเป็นไดปั่นไฟ ผมก็ยังยังสงสัยว่า พี่ยกกันยังไง หรือพี่เก็บยังไง พี่ตั้งยังไง มันมันจะลำบากไปไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราเสริม เสริมความแข็งแรงและความสะดวกสบายโดยการใช้โครงของเขานะครับ เนี่ย ใช้โครงโครงเหล็กไปหุ้มอีกทีหนึ่ง นะครับ มันมันก็ง่ายครับ มันสะดวกสบายครับ ครับ เราจะติดตั้งถังเพิ่ม จะติดตั้งอะไรมันง่าย มันยึดโยงได้ง่ายหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ เรามีจำหน่ายครับ ผมกำลังจะบอกว่าผมมีโครงจำหน่ายด้วยนะครับ ไม่ได้ขายแต่เฉพาะเครื่องนะครับ โครงมีทั้งทุกขนาดเลยตั้งแต่ตัวเล็กเลย เก้าห้าศูนย์ อ่า หนึ่งกิโลอ่ะครับ เก้าห้าศูนย์ อ่า ขึ้นมาเป็น สองกิโลครึ่ง ก็คือตัวนี้ สามกิโลมี หกพันห้าร้อย หกโลครึ่งก็มี เรามีโครงทุกรูปแบบนะครับ ไว้บริการพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ เราไม่ต้องไปสร้าง เหล็กหรือไปเชื่อมต่อหรืออะไรทั้งนั้นนะ มันง่ายครับ เวลาเราจะยึดถังยึดตัวปลั๊กหรืออะไรต่างๆนานา มันเป็น คำตอบที่ใช่ ผมว่าสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ผมมีพร้อมบริการครับ สวัสดีครับ